สวัสดีค่ะ มาชบมาพบกับช่องบอนสีชัญญานุชนะคะ วันนี้ก็วันอังคารนะคะ ที่สิบห้านะคะ วันนี้แม่ค้าจะมาปล่อยชายชนกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ สวยๆทุกกระถางเลยนะคุณลูกค้าป้ายหมดแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีแค่ห้ากระถางนะคุณลูกค้าแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ แม่ค้าจะ ให้เบอร์ไว้ที่หน้าช่อง YouTube นะคะ น้องหยกน้องเตยนะคะ ชายชนนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่สวยๆเลย มีแค่ห้ากระถางนะคะ อันนี้จะพิเศษลูกค้าฮับฮับครึ่งใบสวย โอเค มาต่อด้านนี้บอนเก่าเลยค่ะ อ่ะ ขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นจอมทัพนะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ สวยๆเลย แล้วก็จะมีต้นนี้จะเป็น เดี๋ยวแม่ค้าหยิบไปดูหยิบยากนิดนึงต้นใหญ่นะคุณลูกค้า มิ่งมงคลนะ ยังไม่กัดสีมิ่งมงคลนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะ และก็จะมีต้นนี้หนุมานอมพระพานะคะเจ็ดสิบบาทค่ะ อ่าอันนี้จะเป็นหนุมานอมพระพาที่กัดสีแล้วนะคุณลูกค้าเอาไปเลยเจ็ดสิบบาทคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะไลฟ์นี้ ราคา โปรหรือตู้เลยคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ จะเป็นหลวงลาดคุณลูกค้าไซส์ใหญ่เลย แม่ค้าปล่อยให้ไปเลยคุณลูกค้าเจ็ดสิบบาทนะคะ เฉพาะไลฟ์นี้นะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ อ่าแล้วก็จะมี อันนี้แม่กุสุมาเนาะอันนี้จะเป็นแม่กุสุมานะคะเจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีชายชน ชายชนแผลงนะคุณลูกค้าน้องไม่ป้ายนะ ชายชนแผลงนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะไปลุ้นนะคุณลูกค้าไปลุ้นเอานะ ค่ะไปต่อกันด้านนู้นเลยค่ะ ค่ะ มาที่ด้านนี้นะคุณลูกค้าอันนี้เป็นต้นแม่นะเดี๋ยวแม่ค้าเอามือเทียบให้ดูใบใหญ่ประมาณนี้ต้นสูงประมาณหนึ่งฟุตนะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลย เป็นพญาพันวังนะคะต้นแม่นะคุณลูกค้าเอาไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยมากใบกัดสีทุกใบแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะและก็มีลูกไม้ใบกลมๆด่างเปิดเปิดแบบนี้กระดูกแดงคุณลูกค้าค่ะมีหลอดอีกหนึ่งนะคะไซส์ใหญ่ตั้งแม่เหมือนกันเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่ะมาต่อที่ด้านนี้นะคะเสือพานวันนี้โละโละไปเลยคุณลูกค้ากระถางละห้าสิบบาท เสือพรานนะคะเสือพรานห้าสิบบาทนะคะต้นใหญ่ๆสวยๆเป็นไซส์ตั้งแม่ได้แล้วนะคะเอาไปเลยห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาท เสือพราน ด้านนี้จะเป็น ไก่ลูกไม้อ่ะลูกไม้ไก่นะคุณลูกค้าค่ะมีหลายต้นนะคะ วันนี้แม่ค้าปล่อยโปรให้เลยมุมนี้แม่ค้าไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์นะคะมีหลายฟอร์มนะคะใครสนใจฟอร์มไหนนะคะแคปรูปทักแชทหรือว่าโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะด้านนี้จะเป็นลูกไม้ไก่นะคะสามกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าต้นใหญ่เดี๋ยวแม่ค้าเอาขึ้นให้ดูหนึ่งต้นนะ สามกระถางร้อยห้าสิบนะคะต้นใหญ่มาก เป็นลูกไม้ไก่นะคะ นี่ต้นใหญ่มีเลยไซส์ตั้งแม่เลยนะคุณลูกค้าเกือบเกือบศอกหนึ่งได้ ประมาณศอกหนึ่งได้ใบกัดสีแบบนี้ ค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่ด้านนี้นะคะ เจ้ากรุงอังวะคุณลูกค้าฟอร์มกอแบบนี้เลย เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะไลฟ์นี้โปโลโลลือตู้เลยคุณลูกค้าเจ้ากรุงอังวะนะคะเป็นฟอร์มกรอบนี้เลยมีประมาณ สองสาม ต้นนะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ สามกระถางสองร้อยบาทอ่ะสองร้อยบาทนะคะ มาค่ะด้านนี้จะเป็นจอมทัพนะคะไซส์น่ารักน่ารักสำหรับคนที่กำลังหัดเลี้ยงนะคะกระถางละสี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาทนะคะ ร้านแม่ค้านะคะมีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งนะคะ น้องๆจอมทัพเยอะมากคุณลูกค้าค่ะสี่สิบบาทนะคะใครรับเยอะนะคะสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ นี่ค่ะจอมทัพสวยสวยทุกกระถางนะคุณลูกค้าเจ็ดสิบบาทสวยมากคุณลูกค้าค่ะ ไปต่อค่ะ มาค่ะด้านนี้เป็นบอนเก่าค่ะพระนารายณ์นะคะพระนารายณ์กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะสวยๆเลยคุณลูกค้าเจ็ดสิบบาทค่ะ สามกระถางเอาไปเลยคุณลูกค้าสองร้อยบาทนะคะพระนารายณ์ค่ะ มาต่อที่ด้านนี้เป็นลูกไม้นกน้อยกับชายชนนะคะผสมกันนะ กอใหญ่แบบนี้ กอใหญ่แบบนี้ไลฟ์นี้แม่ค้าให้ไปเลยเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะคะเป็นลูกไม้ผสมนะคะ เจ็ดสิบบาทอ่ามีหลายกออันนี้กอนี้ก็สวยคุณลูกค้าใครชอบฟอร์มไหนนะคะโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ อ่าเจ็ดสิบบาทนี้เป็นลูกไม้นกน้อยนะคุณลูกค้าเจ็ดสิบบาทเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะส่วนมากจะเป็นฟอร์มกอนะคะอ่าเดี๋ยวแผ่นกล้องอ่าไปแล้วใช่ไหม อ่ามาด้านนี้เลย ด้านนี้ก็จะมีหลวงราชคุณลูกค้าหลวงราชก็ไลน์นี้ราคาน่ารัก
ราชพฤกษ์
อาราชพฤกษ์คุณลูกค้าขอโทษค่ะอันนี้ราชพฤกษ์นะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ เจ็ดสิบบาทสวยๆมีหลายฟอร์มอุ้ยลูกไม้นี้สวยจังชมพูใครที่ชอบแบบสีชมพูนะอันนี้เป็นลูกไม้ชมพูมีกระถางเดียวสวยมาก เอาไปเลยเจ็ดสิบบาทคุณลูกค้าค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่ด้านนี้ด้านนี้เป็นลูกไม้ขุนทรัพย์เอาไปเลยคุณลูกค้าเจ็ดสิบบาทค่ะมีแค่สองกระถางนะคะ ค่ะ ไปต่อด้านนู้นกันเลย ค่ะ มาที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคุณลูกค้าเป็นลูกไม้คุณหญิงผสมกับไม้ด่าง ลูกไม้คุณหญิงผสมกับไม้ด่างนะ เป็นไซส์ตั้งแม่นะคะ เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้ อ่า แล้วก็มีกอนี้ อันนี้ก็เป็นลูกไม้กาบคุณหญิงคุณลูกค้า ต้นนี้เอาไปเลย หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันไซส์ใหญ่ เหลือไม่กี่กระถางนะคุณลูกค้าแม่ค้าให้ราคาเบาๆไปเลย น้องเหลือไม่มากนะคะ ใครชอบต้นไหนนะคะ รีบโทรหรือ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ อ่ะแล้วก็มีต้นนี้อุ้ยต้นนี้ก็สวยคุณลูกค้า นี่อันนี้เป็นลูกไม้ชมพูแบบนี้ ลูกไม้ผสมกับม่วงมงคลนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นใหญ่หมดเลยนะอันนี้ ว้าวแล้วก็มีอันนี้กาบ ว้าวอันนี้กาบคุณหญิงคุณลูกค้า
อืม
กาบคุณหญิงมีแข้งหมดเลย หนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็มาต่อที่ กาบเทพพารวยนะคะ เอาไปเลยแปดสิบบาทค่ะ
อันนี้แหละต้นสุดท้าย
อ่า อันนี้เหลือต้นสุดท้ายคุณลูกค้าเป็นลูกไม้ อ่ะลูกไม้กาบเนาะ กาบชมพูสวยๆเลยแปดสิบบาทนะคะ เหลือกระถางเดียวนะ ค่ะ แล้วก็มาต่อที่ด้านนี้เป็นกาบนาคราชคุณลูกค้า กาบนาคราช
อันนี้ก็
กระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะ สามกระถางสองร้อยบาทนะคะ สามกระถางสองร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นกาบลูกไม้หลวงพ่อพูนนะคะ เจ็ดสิบบาทหมดเลยนะคุณลูกค้าด้านด้านหน้าไลฟ์ตรงนี้นะคะมี
อันนี้มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ
สวยๆแบบนี้เลย ใครชอบฟอร์มไหนนะคะ
ใช่
รีบโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์ เข้ามาสอบถามได้นะคะ อันนี้ก็สวยเป็นกาบนาคราชนะคะ เป็นกาบนาคราชผสม
นี่ต้นนี้ก็สวย
อืมตัวนี้ก็สวยมีแต่สวยๆคุณลูกค้า สวยทุกกระถางเลย ใครชอบฟอร์มไหนนะคะ แจ้งแม่ค้าได้เลยนะ ร้านแม่ค้าขายทั้งราคาส่งและก็ราคาปลีกนะคะ คุณลูกค้าใครรับเยอะนะคะ มา ที่สวนได้เลยนะน้องเยอะมากบอนกาบนะคะ อ่าไปต่อกันที่กาบ เทพอัศราต้นใหญ่ดีกว่าคุณลูกค้าใหญ่มาก สวยด้วยต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
อืม
โอ้นี้กำลังกัดสี เป็นลูกไม้กาบเทพอัศรานะคะ คุณลูกค้าปกติอันนี้ปล่อยร้อยห้าสิบแม่ค้าให้ไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทมีอยู่แค่ประมาณสามสี่กระถางนะคุณลูกค้าหนึ่งร้อยบาทนะคะ สวยๆหมดเลยอันนี้กระถางที่สอง อันนี้ก็สวยคุณลูกค้าหนึ่งร้อยบาทนะคะ ราคาน่ารักมาก
แล้วก็มีไซส์เล็ก
อ่าแล้วก็มีไซส์เล็กๆน่ารักคุณลูกค้าไซส์นี้เอาไปเลยเจ็ดสิบบาท สามกระถางสองร้อยบาทนะคะ ลูกไม้กาบเทพอัศราค่ะ อ่าแล้วก็กวนอิม กวนอิมนะคะ กวนอิม เอาไปเลย สามกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกวนอิมนะคะคุณลูกค้ากวนอิมนะคะสามกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ หนึ่งถึงสองกระถางแม่ค้าให้กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ โอเคค่ะไปต่อที่ด้านนู้นเลย ค่ะมาต่อกันที่ด้านนี้นะคะ เป็นหนุมานออกศึกนะคะ กัดสีแล้วนะ ส่วนมากจะกัดสีแล้วทุกใบ นี่หนุมานออกศึกสวยแบบนี้ไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะคะ กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าสามกระถางสองร้อยบาทนะคะ น้องเยอะมาก
อุ้ยอันนี้สวยอะค่ะ อันนี้น่าจะเป็น
อันนี้เป็นลูกไม้
ลูกไม้ใบยาว
ลูกไม้ใบยาว เป็นลูกไม้ปราสาททองนะอันนี้
ใช่
มีกระถางเดียวเนาะสวยมาก เอาไปเลยเจ็ดสิบบาทคุณลูกค้ามีมีสองกระถาง
มีอยู่สองกระถางไฟนี้ด่าง
มีสองกระถาง ลูกไม้ปราสาททองนะคะ
แล้วก็
ด้านนู้นจะเป็นชายชนลุ้นป้ายนะ แอบมีป้ายมาแล้วคุณลูกค้าเอาไปเลยกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องลุ้นแล้วป้ายมาแล้ว
ไม่ต้องลุ้นและป้ายแล้วคุณลูกค้าค่ะ
ป้ายมาแล้วรีบมา
มีเหลือไม่เยอะนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อกับน้องหยกน้องเตยได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดู
นี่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 
ลูกไม้อุ้ยลูกไม้นี่ก็สวย
สำเภานาค
โอ้อันนี้เป็นสำเภา ชื่อสำเภานาค
ไม้ด่าง
สวยมากคุณลูกค้า มีกระถางเดียวนี้เอาไปเลยแปดสิบบาทค่ะสำเภานาคนะคะ ค่ะ มาเริ่มที่ต้นนี้เลยสวยๆเลยคุณลูกค้า น้องเป็นลูกไม้พันดาวนะคะ กระถางละแปดสิบบาทนะคะ ใบกาสีสวยๆแบบนี้เลย ลูกไม้พันดาวค่ะ
มีอยู่สองกระถางนะคะ
สวยๆไซส์ใหญ่หมดแล้วนะคุณลูกค้า
นี่
ลูกไม้พันดาวค่ะ กระถางละแปดสิบบาทค่ะ ไปต่อกันที่ด้านโน้นกันต่อคุณลูกค้าค่ะ อันนี้จะเป็น พญาพันวังนะคะพญาพันวัง อุ้ยกัดสีแล้วคุณลูกค้า ไซส์นี้นะคะเจ็ดสิบบาทค่ะพญาพันวังนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ มีหลายฟอร์มนะคะ เห็นไหมคะจะแพนกล้องให้ดูนะคะ ใครสนใจต้นอะไรนะคะ ทักแชทโทรเข้ามาสั่งซื้อหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ ส่วนบอนสีชัญนุชนะคะ ต้นนู้น อ่ะคุณลูกค้ามีบอนกลับ ต้นนี้คุณลูกค้าต้นหนึ่งสวยมาก เอาไปเลยแปดสิบบาทคุณลูกค้าค่ะ มีกระถางเดียวนะ เป็นกาบใบกลมเนาะอุ้ยสวยมากแปดสิบบาทนะคะ มีกระถางเดียวนะอันนี้ แล้วก็จะมี ด้านนู้นคุณลูกค้า อันนี้ก็เป็น หนุมาน ออกศึกนะคะ ออกศึก ไซส์นี้คุณลูกค้าเอาไปเลยเจ็ดสิบบาทนะ เจ็ดสิบบาทสามกระถางสองร้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไป ด้านนู้น ค่ะมาต่อกันที่ด้านนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้เกาะเกร็ดนะคะ ต้นสูงสูง ไซส์ใหญ่ๆเป็นพุ่มแบบนี้เลย กระถางละแปดสิบบาทนะคะ และก็ต้นนี้จะเป็นลูกไม้ก้านกล้วยนะคะ ไซส์ใหญ่เหมือนกันนี่นะแปดสิบบาทค่ะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นลูกไม้พญาพานทองนะคะ พญาพานทองใบใหญ่ๆแบบนี้เลย ต้นใหญ่ๆสวยๆ แปดสิบบาทคุณลูกค้าค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะแม่ค้าก็จะขอ ไปกับบอนสีสวยๆนะคะสวนน้องหยกนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube บอนสีสวนชัญญนุชด้วยนะคะ ใครสนใจต้นอะไรนะคะ สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อหรือว่าแอดไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องหยกน้องเตยได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ